วันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆสำหรับพ่อค้าแม่ขายกันค่ะนะคะใครที่มีปัญหาว่าเอ๊ะวันนี้ฉันค้าขายไม่ดีวันนี้ฉันเจอปัญหาพ่อค้าแม่ขายออนไลน์นะคะอยากจะค้าขายดีๆค่ะเคล็ดลับนี้ต้องบอกว่าทำมาแล้วแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงค่ะให้เรานะคะซื้ออาหารปลาเป็นกระสอบแบบนี้ค่ะแล้วก็เทลงไปเลยนะคะให้กับปลาที่มีจำนวนมากในแหล่งแต่ละที่ไปวัดไหนก็ได้ค่ะที่มีจำนวนปลาเยอะๆแบบนี้แล้วก็หลังจากที่เราเทลงไปนี่ให้อธิษฐานค่ะนะคะขอให้เราเนี่ยมีลูกค้ามารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มเหมือนปลากินเหยื่อนะคะพูดแบบนี้ค่ะเทลงปั๊บขอให้ลูกค้ามารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำกันยังไงค่ะ ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งพระแม่คงคา
แห่งพระแม่คงคา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนำอาหาร
ขอนำอาหาร
มาถวาย
มาถวาย
ให้กับบริวารของท่านเอาละค่ะมารุมมาตุ้มค่ะมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มด้วยยอดขายมารุมมาตุ้มด้วยลูกค้ามารุมมาตุ้มกับสิ่งดีๆสิ่งที่มารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้ม มารุมมาตุ้ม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  มารุมมาตุ้มด้วยเงินมารุมมาตุ้มด้วยงาน